ต้องคันนี้ครับกระบะ 4 ประตูยกสูงครับโตไฮแลนเดอร์ครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับโฉมหน้า Stealth ครับคันนี้ด้านข้างได้แม็กแต่งมาแล้วครับแม็กขนาด 17 นิ้วครับพร้อมยางโตโยครับลายของตัวด้านข้างครับมีบันไดด้านข้างครับกระจกมองข้างครับเป็นกระจก manual ครับลายคันนี้ติดตั้งลายของตัว sport bar ด้านหลังให้นะครับหลังลายท้ายกระบะนะครับภายในครับลูกค้าจะได้เบาะที่เป็นเบาะผ้าครับสีดำเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานครับเบาะเป็นเบาะปรับ manual ครับพร้อมพวงมาลัย multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับ รับสายครับฟังสายได้ครับรายละเอียดตัวหน้าจอครับมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วครับพร้อมรายของตัวกล้องมองหลังครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเลยเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับสวัสดีครับ FC ช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ด้วยครับวันนี้เรามีรายละเอียดของตัวรถกระบะครับ4ประตูครับ ยกสูงครับโตไฮแลนเดอร์ครับเกียร์ธรรมดา6สปีดครับโฉมหน้าตัว Stealth ครับมานำเสนอ กับ Isuzu D-Max Stealth ครับ 1.9Z ครับ Highlander Cab 4 ครับรถคันนี้ปี 2018 ครับเลขไมล์อยู่ที่ 78,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 649,000 บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหารายละเอียดของตัวรถกระบะ4ประตูยกสูงครับตัวโฉม Stealth ครับสภาพสวยๆนางฟ้าคันนี้ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับในส่วนตัวโคมไฟครับคันนี้ลูกค้าจะได้ไฟครับที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วหลอดด้านในครับจะได้เป็นหลอดลูกแก้วครับ LED เลยตัดขอบสกรีนวงแหวนครับที่เป็นงานสี silver โครเมียมเดิมๆสวยๆครับมีในส่วนตัวไฟ daytime ตัว L ครับด้านล่างของตัวโคมไฟ ไฟเลี้ยวครับมีให้ด้านหน้าครับเป็นไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มเลย เอกลักษณ์ของตัวโฉม Stealth ครับตัดด้วยคิ้วข้างบนครับที่เป็นงานพลาสติกสี piano black เลยตัดคาดกับงานที่เป็นสีเทานะครับคาดยาวมาถึงอีกฝั่งหนึ่งของตัวไฟนะครับโลโก้หรือแบชของตัว อีซูซุมีให้ครับกระจังด้านหน้าเขี้ยวครับของตัวสีพลาสติกสีดำเงาที่เป็นสี piano black มีให้สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ลายของตัวไฟฝั่งขวา สภาพเหมือนเดิมครับหลอดลูกแก้ว LED พร้อมกับไฟในที่เป็น daytime นะครับตัว L พร้อมกับไฟเลี้ยวหลอดไส้ครับ คันนี้ลูกค้าจะได้อะไรของตัวไฟ fog lamp ครับหรือไฟตัดหมอกหน้าหน้าคู่หน้ามาให้ตัดขอบสกรีนของตัวไฟ ด้านข้างที่เป็นงานพลาสติกสี piano black ครับด้านในจะเป็นงานที่เป็น โครเมียมนะครับ รายละเอียดของสกรีนของตัวไฟตัดหมอกคันนี้ครับเดี๋ยวผมทำการแก้ไขขัดลายของตัวงานโครเมียมตรงนี้ให้ครับกระจังด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับงานพลาสติกครับเดิมๆสวยๆตัดขอบด้านล่างที่เป็นงาน สี silver นะครับที่เป็นคาดยาวมาในส่วนตัวโฉม Stealth นะครับคันนี้ รายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกด้านขวาครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกัน ตัดขอบสกรีนที่เป็นงานพลาสติกสี piano black ครับด้านในเป็นงานโครเมียมครับเดี๋ยวผมทำการขัดลายของตัวงานโครเมียมตรงนี้ให้อาจจะมีการขึ้นด่างนิดนึง ต่อมาลายของตัวเลขทะเบียนครับคันนี้ลูกค้าจะได้เลขทะเบียนครับที่เป็น2ครับขอไข่ครับวอแหวน2249ครับกรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวฝากระโปรงด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับสดๆร้อนๆเลยให้ดูก่อนนะครับลายของตัวฝากระโปรงอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำการชำระล้างครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับทำการ refurb ดูแลภายในปรับปรุงอะไรของตัวงานตรงนี้ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้ว แต่ให้ดูลายของตัว body ของตัวรถก่อนครับรถไม่มีรอยบุบนะครับหรือการชนโครงสร้างหรือว่าขูดขีดของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับให้ดูสามเหลี่ยม curve ของตัวด้านข้างฝากระโปรงครับสวยๆครับ curve เนียนๆนะครับคันนี้ไม่มีการชนโครงสร้างแน่นอนทางบริษัทรถยนต์ครับเรา warranty ให้ในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้ว ถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืน100%เลย ต่อมากระจังด้านหน้านะครับ สภาพเหมือนเดิมครับแนบชิดติดเหมือนเดิมปกตินะครับ ลายของตัวกระจกด้านหน้าครับ กระจกแท้ๆเดิมนะครับ จากโรงงานเลย ให้ดูลายของตัวกระจกครับ กระจกแท้ๆเดิม จากโรงงานนะครับ คันนี้ติดตั้งงานฟิล์มครับข้างหน้า 40%ครับด้านข้าง 60%ครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปี 67 ถึงปีหน้าเลย ในส่วนของตัวแม็กครับต่อมาลายของตัวแม็กเป็นแม็กขนาด 17 นิ้วครับของ Forget ครับเป็นแม็กสีออกม่วงๆเงาๆครับลายของตัวน็อตเป็นน็อต 6 รูครับด้านหน้าเบรกดิสครับยางโตโย ขนาดหน้ากว้างของตัวยางนะครับคันนี้ จะอยู่ที่ รายละเอียดของตัวหน้ากว้าง 245 นะครับความกว้างครับความหนา 65 เป็นยาง R17 ครับรายละเอียดของตัวปียางเป็นยางปี 2018 ครับแต่ลูกค้าไม่โอเคกับอะไรของตัวยาง ผมทำการเปลี่ยนยางให้ทั้ง4เส้นครับแต่เป็นยางเปอร์เซ็นต์ปี 2020 ขึ้นไปครับตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวล ต่อมาลายของตัวโช้คด้านหน้าครับสภาพแห้งๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยการถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดจะเป็นเหมือนเดิมอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำการชั้นล้างช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวครับล้างภายในให้ลูกค้าก่อนส่งมอบแต่ให้เห็น detail เดิมๆของตัวรถคันนี้ครับว่าไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับหรือการถอดในส่วนของตัวโครงสร้างต่างๆ ซุ้มล้อครับด้านหน้าครับพลาสติกเหมือนเดิมนะครับมีให้บันไดด้านข้างงานพลาสติกสีดำตัดขอบสกรีนที่เป็นสีบรอนซ์ครับโลโก้หรือแบชชัดโดไฮแลนเดอร์มีให้กระจกครับมองข้างเป็น manual ครับปกติมีไฟเลี้ยวตัวกระจกมองข้างครับฝาครอบเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับลายของตัวกระจกด้านข้างครับ กระจกเดิมๆแท้ๆนะครับจากโรงงานมีระบบของตัว Safety System ครับ auto alarm ให้พร้อมเลยกันสาดเดี๋ยวผมทำการติดตั้งแถมให้ครับในส่วนของประตูตัวประตูทั้ง4บานนะครับ ต่อมาครับรายละเอียดของตัวด้านจับครับประตูเป็นงานโครเมียมครับมีกันรอยให้พร้อมครับลายของตัวภายในครับพลาสติกขึ้นรูปครับตัดขอบสกิมครับที่เป็นสี piano black ครับ ตัวโฉม Stealth ครับเขาจะทำลายของตัวโลโก้ครับด้านข้างที่เป็นโฉมของตัว Stealth ให้แล้ว ด้ามจับเป็นโครเมียมมีระบบของตัว central lock ครับตัดด้วยงานที่เป็นสีเบจเลย มีวัสดุ soft touch ที่เป็นหนังสีดำตัดตะเข็บด้ายสีขาวครับกระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าครับมีที่วางขวดน้ำขนาด.5ให้ลำโพงด้านหน้ามีให้พร้อมครับรายละเอียดของ ด้านหน้านะครับในส่วนตู้หัวน็อตครับรอย mark สีทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับไม่มีการถอดในส่วนตัวแผงประตูหรือการชนโครงสร้างของตัวด้านหน้าของตัวเสา A นะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นให้ดูก่อนนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับเหลี่ยมคมๆเดิมๆอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปาให้ลูกค้าเบื้องต้นก่อนส่งมอบอยู่แล้วต่อมา รายละเอียดของตัวแผงประตูลูกยางนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างยังครบสมบูรณ์แบบเป็นเหมือนเดิมเลยในส่วนตัวภายในจะได้เบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานสามารถปรับระดับได้ในส่วนตัวเบาะครับเบาะคนที่นั่งค่า4ระดับภาพปกติด้ามจับของบุคคลขึ้นมีให้ครับเหมือนเดิมลายของตัวงานโครงสร้าง ให้ดูรอยเม็ดอาร์คนะครับ กลมๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีรอยเบ้าหรือการตัดต่อเชื่อมต่อในส่วนตัวโครงสร้างแผงประตูฝั่งซ้ายครับด้านหน้าอยู่แล้วรอยโครงสร้างงานเสาบีสีเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆให้ดูนะครับไม่มีรอยของการถอดของตัวหัวน็อตนะครับเหลี่ยมน็อตทุกอย่างงานสี body เดิมน็อตด้านล่างเป็นแบบเดิมทุกอย่างครับไม่มีรอยการถอดของตัวชุดประแจนะครับ มีกันรอยครับที่เป็นงานโครเมียมหรือสี silver ครับด้านข้างรายละเอียดของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายครับงานที่เป็นด้ามจับโครเมียมกันรอยโครเมียมครับกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานกันสาดผมติดตั้งแถมให้รายละเอียดของตัวภายในครับของตัวแผงประตูด้านซ้ายครับด้านหลังเหมือนกันครับงานพลาสติกคือด้วยเหมือนกันตัดด้วยงานสกรีนที่เป็นสี piano black ครับด้ามจับเป็นโครเมียมมีระบบ central lock ครับและก็วัสดุ soft touch ครับตัดงานด้วยเป็นพลาสติกสีเบจเลยกระจกลงไฟฟ้าปกติครับมีที่วางครับขวดน้ำหรือแก้วน้ำครับด้านข้างพร้อมลำโพง ด้านหน้าด้านหลังแผงประตูให้ครับ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับรอยโครงสร้างครับรอย mark สีแต้มสีอยู่ครบปกติเลยในส่วนตัวหัวน็อตนะครับไม่มีการถอดนะครับหรือการชนโครงสร้างในงานของตัวเสาบีให้ดูริ้วรอยนะครับหรือรอยโครงสร้างของตัวรอยเม็ดอาร์ครับเดิมๆนะครับ กลมๆเดิมๆจากโรงงานเลยในส่วนของตัวงานเสา C เสา C นะครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันสีเดิมๆนะครับไม่มีการเก็บงานหรือเชื่อมต่อในส่วนตัวโครงสร้างรอยงานของตัวเสา C นะครับภายในของตัวบุคคลที่นั่งด้านหลังครับจะได้เบาะครับเป็นเบาะผ้าเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานครับมีสาย safety belt ให้พร้อมหมอนรองคอมีให้ครับ และก็จะมีที่วาง ลายของตัววางแขนครับตรงคอนโซลของตัวด้านบุคคลที่นั่งด้านหลังครับงาน headroom ของตัวโฉม Stealth ครับจะเป็นสีดำครับมีลายของตัวด้ามจับของบุคคลที่นั่งด้านหลังให้ครับลำโพงเพิ่มเติมมาอีก2จุดบน headroom ของตัวฝ้าครับไฟคอนโซลมีให้ปกติเลยตรงกลางของตัวรถ คันนี้จะติดตั้งในส่วนตัวงานที่เป็น sport bar ครับด้านหลังมาให้แล้วครับให้ดูรายละเอียดของตัวงาน sport bar ครับมีให้พร้อมเลยตัดขอบครับการที่เป็น สีครับสีแดงตัดคาดครับสวยๆซึ่งค่อนข้างจะออกแบบมาดูพรีเมียมอยู่ครับในส่วนตัวรายละเอียดของตัว sport bar นะครับต่อมาในส่วนตัวแม็กนะครับให้ดูแม็กก่อนครับแม็กฟอกเก้นครับขนาด17 นิ้วครับน็อต6รูด้านหลังเบรกดำนะครับด้านหน้าเบรกดิสยางโตโยเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้เป็นปี 2020 ยางเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปรอยโครงสร้างครับรอยคัสซีครับให้ดูก่อนครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับให้ดูริ้วรอยของการตัดต่อหรือการบุชนในส่วนตัวรอยคัสซีไม่มีนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกติเลยบางคนด้านหลังมีให้พร้อมครับรายละเอียดของตัวด้านหลังในส่วนตัวโคมไฟนะครับ จะได้งานที่เป็นครับในส่วนตัวไฟเบรกครับที่เป็นหลอด LED ครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มและส่วนในส่วนตัวไฟถอยก็จะเป็นหลอดไส้เหมือนกันโลโก้หรือแบชของตัว Isuzu D-Max ให้ครับด้ามจับของตัวเปิดท้ายครับเป็นโครงงานโครเมียมพร้อมลายของตัวกล้องถอยหลังให้ครับตรงด้ามจับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด 1.9 ครับของตัว DDI ครับ Blue Power ตัวนี้เป็นรุ่นตัว 1.9 ตัว Z ครับ อันนี้เป็นตัวที่เป็นตัวรองนะครับถ้าเป็นตัวท็อปของตัว Z Package จะมีอะไรของตัว Package ขึ้นเติมเพิ่มเติมมา ในส่วนของตัวไฟครับท้ายด้านหลังครับฝั่งขวานะครับ ไฟสภาพเดิมๆเหมือนกันหลอดไส้ในส่วนตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับไฟเบรกเป็นหลอด LED ปกติเลยสภาพโครงเดิมๆสวยๆครับในส่วนของตัวชนท้ายด้านหลังงานพลาสติกครับสีดำครับตัดขอบที่เป็นโครเมียมครับเดิมๆเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของตัวด้านล่างช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างครับในส่วนตัวล้ออะไหล่จะมีให้ครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการใส่รายละเอียดของตัวล้ออะไหล่ให้แต่ให้เห็น detail ของตัวด้านล่างก่อนช่วงล่างนะครับ โช้คสภาพเดิมๆนะครับไม่มีดัดแปลงนะครับ ให้ดูรอยโครงสร้างรอยแหนบทุกอย่างไม่มีการงอหรือการชนหรือการเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างช่วงล่างให้ครับคันนี้ให้ก่อนส่งมอบให้ดู detail ของตัวรายละเอียดของตัวช่วงล่างก่อนไม่มีการตัดต่อเพิ่มเติมนะครับ ต่อมารายละเอียดของตัวด้านข้างฝั่งขวา ไฟเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมให้เปิดให้ดูในส่วนตัวแม็กไลเนอร์ก่อนแม็กไลเนอร์ครับสภาพเดิมๆไม่มีริ้วรอยขูดขีดนะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับอันนี้ผมรถเครื่องเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยยังไม่ทำการ refurb หรือแก้ไขเรื่องของตัวงานแต่ให้เห็นรอยโครงสร้างของตัวฝาท้ายครับรถเดิมๆครับ ท้ายเดิมๆไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อและการชนโครงสร้างในตัวของตัว ด้านหลังของตัวท้ายกระบะนะครับ ให้ดูรอยของน็อตคันนี้ ด้ามจับที่ของครับมีให้ครับ4จุดซ้าย2จุดครับขวา2จุดเลยแล้วจะมีไฟเบรกเพิ่มเติมมาอีก1จุดครับซึ่งอยู่ด้านหลังท้ายของตัวกระจกด้านหลังของตัวกระบะครับ ต่อมาในส่วนตัวฝั่งขวานะครับงาน body เดิมๆครับสวยๆล้อแม็กฟอกเก็ตขนาด17นิ้วครับน็อต6รูด้านหลังเบรกดำครับพ่นลายของตัวงานสีครับฝาครอบของตัวเบรกดำที่เป็นงานสีแดงมาให้แล้วยางโตโยเดี๋ยวยางผมเปลี่ยนให้เป็นยางปี2020ครับที่เป็นปียางเปอร์เซ็นต์ให้ รอยโครงสร้างแชสซีครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันไม่มีริ้วรอยของการเชื่อมต่อรอยโครงสร้างนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดมีเหมือนเดิมบางคนมีให้บันไดด้านข้างงานพลาสติกสีดำครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวเหมือนกัน ให้ดู detail ของตัวด้าน บันไดก่อนไม่มีรอยของการแตกครับด้ามจับครับประตูงานโครเมียมครับกระจกแท้เดิมกันสาดผมติดตั้งแถมให้ด้ามจับของบุคคลประตูบานบุคคลที่ขับก็งานโครเมียมเหมือนกันกันรอยมือมีพร้อมโลโก้หรือแบชของตัว Highlander ครับมีให้กระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับ manual ปกติเลยมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับลายเลยของตัวแม็กด้านหน้า ขนาด 17 นิ้วครับสวยๆครับไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับยางโตโยอันนี้เป็นของปี 18 ครับ แต่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ปี 20 ขึ้นไปจากด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติครับไม่มีรอยแกบหรือรอยห่างครับลายของตัวโช้คด้านหน้าสภาพแห้งๆครับไม่มีการถอดหรือการซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับบางคนทุกอย่างยังสภาพเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราพามาชมดูเลยของตัวภายในด้วยกันครับ ในส่วนของคันนี้ครับลูกค้าจะได้กุญแจที่เป็นกุญแจรีโมทครับหรือกุญแจสวัสดคีย์ครับหรือกุญแจดาบครับลายของตัวภายในครับคันนี้จะได้งานครับที่เป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูปเหมือนกันครับมีตัดขอบครับสกินที่เป็นงานสี piano black ครับโฉมของตัว Stealth ครับประตูด้านหน้าสองฝั่งจะสลักของงานครับที่เป็นในส่วนตัวงาน Stealth ให้ ด้ามจับครับเปิดประตูเป็นงานโครเมียมครับมีระบบของตัว central lock ครับมีล็อกกระจกครับ central lock มีพร้อมมี one touch auto ขึ้นลงไฟฟ้าอัตโนมัติครับของบานบุคคล ที่ขับนะครับไฟฟ้าที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าขึ้นลง manual ปกติเลยรายละเอียดของตัวโครงสร้างครับด้านหน้านะครับสภาพเหมือนเดิมครับโครงสร้างทุกอย่างสภาพสีเหมือนเดิมครับรอยหัวน็อตเดิมๆนะครับด้ามจับของบุคคลขึ้นมีให้ครับรายละเอียดของตัวโครงสร้าง ของตัวแผงประตูด้านหน้ารอยแบนอาร์ตเดิมๆนะครับเชื่อมจากโรงงานเหมือนเดิมเลยปกติรายละเอียดของตัวงานเสาบีนะครับให้ดูริ้วรอยนะครับไม่มีรอยของการ ถอดของตัวโครงสร้างนะครับสติกเกอร์ในเพจทุกอย่างยังสภาพเหมือนเดิมลายของตัวด้านในจะได้เป็นเบาะหนังครับไอ้เบาะผ้าครับโทษทีครับเบาะผ้าครับปรับ manual 6ทิศทางปกติเลยพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ control เชื่อมต่อระบบของตัวเครื่องเสียงครับรับสายได้ปกติเลยฝั่งขวาจะมีลายของตัวครับปุ่มปรับเลนของตัวกระจกครับได้ครับซ้ายขวาปกติแล้วสามารถปรับในส่วนตัว ระดับของตัวไฟด้านหน้าครับได้3ระดับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทรายของตัวเครื่องยนต์คันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนตัวคันนี้ครับ ให้ดูนะครับมีอาจจะมีไม่มีการดัดแปลงในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อาจจะมีการทำในส่วนตัวปลายท่อเพิ่มเติมมานะครับอาจจะมีให้ฟังเสียงว่ารถคันนี้มีการทำปลายท่อเพิ่มเติมมาพวงมาลัย multifunction ครับเป็นวัสดุที่เป็นหนังหุ้มครับสามารถที่จะปรับรายละเอียดของตัวพวงมาลัยครับคันนี้ได้2ทิศทางครับขึ้นลงปกติเลย แผงหน้าไมล์ครับฝั่งซ้ายวัดรอบนะครับ ตรงกลางครับจะเป็นหน้าจอ LED ครับบอกอุณหภูมิและก็ปริมาณของตัวน้ำมันครับ เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแล้วอยู่ที่ 70,000 ครับ 9,000 ครับ 49 นะครับ สามารถปรับดูรายของการตั้งครับ trip A trip B อัตราการเฉลี่ย average เพิ่มเติมตรงนี้ได้ปกติเลย ฝั่งขวาเป็นความเร็วนะครับ ฝั่งขวาจะบอกของในส่วนตัวความเร็วครับ รอบตรงห้องนี้ปกติ ต่อมาครับรายละเอียดของตัวด้านข้างครับที่วางแก้วน้ำมีให้ ฝากระโปรงด้านหน้าเปิดจากด้านล่างครับ แล้วกระถังน้ำมันจะเปิดจากด้านล่างครับ คู่กันเลย มีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับ ตรงด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัวงานของตัวรถคันนี้ คอนโซลพลาสติกขึ้นรูปครับ มีช่องใส่ของครับ ให้อีซูซุเขาค่อนข้างจะดีไซน์ในส่วนตัวช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมมาครับ มีช่องเก็บของคอนโซลด้านหน้าครับ แล้วก็คอนโซลแผงตรงกลางครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ มีด้านในจะมีปุ่มของตัว power เลยครับ ขนาด 12 โวลต์ DC 120 วัตต์ครับเกียร์ลิ้นชักสภาพเหมือนเดิม ให้ดูเอกสารก่อน ว่ารถกระบะ 4 ประตู D-Max ครับ ปี 2018 เลย ต่อมาด้านข้างที่วางแก้วน้ำมีให้ครับ ในส่วนตัวแผงด้ามจับมีให้ทั้งสองฝั่งครับ แผงบังแดด มีกระจกให้ครับ ที่ใส่แว่นตา ไฟคอนโซลตรงกลางหน้ารถนะครับโทษทีครับมีให้ การดีไซน์ในส่วนของตัวโฉม Stealth เขาจะทำมาในส่วนตัวงาน headroom ครับที่เป็นสีดำสวยๆนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นตัดแสง manual ปกติเลยลำโพงมีให้ประตูครับทั้ง 4 บานครับ แล้วก็จะมีลำโพงเพิ่มมาอีก 2 จุดครับ อยู่ในส่วนของตัวงาน headroom นะครับ ให้ดูรอยเพดานฝ้านะครับ เป็นงานสีดำหมดในตัวโฉมของตัว Stealth นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรายของตัวรถกระบะครับ 4 ประตูครับ ยกสูงครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับ ตัวโฉม Stealth ครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 ครับ ราคารถขับอยู่ที่ 649,000 บาท สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ครับอย่างบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1มีนบุรีกรุงเทพมหานครเลย เดี๋ยวเราว่าจะโทรมาหารายของตัวรถหรือว่ารายของตัวไฟแนนซ์ครับกับทางเซลเม้งได้ก่อนเลยครับ ที่เบอร์ 0641466023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซลเม้งดีๆให้ทุกคำปรึกษาครับ เกี่ยวกับรายของตัวไฟแนนซ์ครับหรือว่ารายของตัวรถครับเดี๋ยวเราพามาชมดูรายของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว Isuzu ครับ 1.9 ครับตัว DDI ครับ ตัว Blue Power เลยรายละเอียดของตัวแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 150 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับสภาพเดิมๆครับสวยๆฝาครอบเครื่องมีให้ครับรายของตัวเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับให้ดูรอยโครงสร้างครับของตัวเครื่องยนต์ก่อนสภาพเดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับฝากระโปรงครับอาจจะมีการถอดของตัวฝากระโปรงมาครับผมแจ้งทางลูกค้าก่อนเลย ถอดมาแค่เก็บสีครับ แต่ให้ดูรอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking ในส่วนตัวฝากระโปรงก่อนครับ ตะเข็บซิลิโคนครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างสภาพเหมือนเดิม ให้ดูรอยเม็ดอาร์คครับกลมๆเดิมๆทุกอย่าง ส่วนความร้อนมีให้ลายของตัวตะเข็บซิลิโคนด้านข้าง ฝั่งซ้ายของน็อตมีการถอดมาเพื่อทำการขัดสีฝากระโปรงเฉยๆนะครับ ให้ดูแก้มฝั่งซ้ายนะครับ รอยโครงสร้างด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับ เพิ่มเติมมาชุดเบรกของตัวระบบ ABS มีให้ ในส่วนของตัวน้ำมันเบรกครับคันนี้ผมดูทำการดู ลายของตัวน้ำมันเบรกให้อยู่แล้ว ให้ดูรอยโครงสร้างทุกอย่างคานด้านหน้าเดิมๆนะครับ คานไม่มีการถอดนะครับ ให้ดูริ้วรอยก่อนไม่มีการถอดในส่วนตัวชุดคานด้านหน้านะครับ ชุดหม้อน้ำสภาพเดิมๆสวยๆเหมือนกันเต็มเพจครับของตัวทางอีซูซุมีให้ครับทางเราทำการชำระล้างห้องเครื่องครับปิดถ่ายน้ำมันของเหลวให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับเรามี warranty ดูแลในส่วนตัวโครงสร้างครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน100%เลยเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับระบบไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า 30 วัน หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดตัวกระบะ4 ประตูครับยกสูงตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับตัวโฉม Stealth ครับปี 2018 ครับคันนี้สามารถเข้ามาดูเรทรถได้ก่อนครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่กำลังสนใจหรือกำลังมองหารายละเอียดของตัวรถกระบะครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับตัวโฉมหน้า Stealth ครับกับตัว Isuzu D-Max ครับ 1.9 ครับ Z ครับ Stealth Highlander Cab 4 ครับคันนี้รถปี 2018 ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 78,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 649,000 บาทครับสามารถเข้ามาดูเรียนรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้สามารถเข้าโปรรถดนใจของเราครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีครับ2.59 5 ปีครับอยู่ที่ 2.79 ครับ6กับ7 ปีอยู่ที่ 2.99 ครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายละเอียดตัวรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับตัวเครื่องยนต์ที่เป็น 1.9 Z ครับตัว Stealth ครับปี 2018 คันนี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับกดติดตามครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ 2 ไว้นะครับ EP หน้าเรามีรถครับคัดเกรดคัดคุณภาพสภาพสวยๆครับเราจะมานำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ